โอ้ว่าสิมาเอา หมากบัวไปกินพี่น้องเอ้ยจักเสียวได้บ่ได้น้ำเลิกไหลพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าสิลงเอา หมากบัวหลายอยู่เนี่ยแต่ว่าสิเอาได้บ่ ซุ่มแจก็มีซุ่มบ่แจก็มีพี่น้อง ลงมือแล้ว น้ำเลิกเลิก โอ้ เอาได้บ่บ่น้ำเลิกโพด เออเป็นตะหึงบ่จะว่าแจ ก็ปลาใหญ่อยู่เนี่ยปลา บัวเนี่ย ซุ้มเป็นดอกก็มีซุ้มแก่แล้วก็มีซุ้มบ่ทันแก่ก็มี โอ้งามงาม ว่าสิลงไปเอาจักว่าสิเอาได้หรือบ่ได้ น้ำมันสิเพียงแอวนั่นบ่น้ำน่ะ โอ้ โอ้น้ำเลิกอยู่พี่น้องเลย น้ำเลิกน้ำเลิก ต้องเอาไม้ยั้งมันซะก่อนว่ามันเลิกมันตื้นปานใด แต่ที่แน่ๆมันเลิกอยู่แล้วล่ะ โอ้อยู่กลางหุ่นแจพี่น้องเลย เดี๋ยวซูมกล้องให้มันดู โอ้ แจก็มีอ่อนก็มี <coughs> ซุ้มกำลังเป็นดอกก็มีพี่น้องกัน สาเนี่ยก็สาพี่น้องกันละ เห็นว่ามันงาม เมืองสวยงามดีก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง สากันยาว แต่ว่ามีห้อยคนเอาอยู่เขาก็บูเข้าไปกลางๆคนละ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากป่าบัวงามๆมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เล็กๆน้อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ สวัสดีครับ